เราจะเดินทางสู่การพ้นทุกข์และออกจากสังสารวัฏที่เราเวียนว่ายตายเกิด นับล้านล้านชาตินี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องเข้าใจสามหลักธรรม ที่จะทำให้เรารู้จักสมรภูมิที่เราใช้ชีวิตอยู่นี้ พร้อมกับเป็นแว่นขยายและ จี พี เอส ที่จะนำทางให้เรา หลักธรรมที่ หนึ่ง ขันธ์ห้า คือตัวเราเอง คือสมรภูมิ สนามปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วย รูป ร่างกาย และสิ่งที่เป็นวัตถุ เวทนา ความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยเฉยๆสัญญา ความจำ สังขาร ความคิด การปรุงแต่ง วิญญาณ การรับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หน้าที่เราคือเฝ้าดู โดยอย่ายึดว่าเป็นตัวของเรา เสมือนเราเป็นเพียงผู้สังเกตไม่ใช่ผู้เล่น ผ่านแว่นขยายด้วยหลักธรรมที่สอง ไตรลักษณ์ เพื่อใช้ดูขันธ์ห้าจนเห็นความเป็นจริง ซึ่งประกอบด้วย อนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เห็นแล้วจะไม่ประมาท ทุกขัง ทุกสิ่งทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เห็นแล้วจะไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น อนัตตา ทุกสิ่งไม่มีตัวตนถาวร บังคับไม่ได้ เห็นแล้วจะไม่ยึดมั่นถือมั่น และหลักธรรมที่ สาม อริยสัจสี่ คือ จี พี เอส เพื่อชี้ทางสู่จุดหมายในการพ้นทุกข์ ซึ่งประกอบด้วย ทุกข์ สภาพที่เราต้องรู้ต้องเผชิญ จากความไม่สมบูรณ์ของขันธ์ห้า สมุทัย สาเหตุแห่งทุกข์ จากความอยากได้ไม่อยากได้ นิโรธ หรือการดับทุกข์ หรือภาวะจิตที่ไม่ถูกครอบงำ มรรค solution ในการดับทุกข์ ผ่านการใช้ ศีล สมาธิ และปัญญา ในตอนต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดของ solution ที่เรียกว่ามรรคและการลงมือขับรถที่เรียกว่า สติปัฏฐาน สี่ เพื่อให้ถึงเป้าหมายในการพ้นทุกข์และออกจากสังสารวัฏกันครับ